ท่านสามารถรับชมรายการนี้ด้วยระบบเสียงบรรยายภาพ รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
กาลเวลานานเพียงไหน ภาพความทรงจำในวันนั้นยังไม่จางหายไป ประทับใจมากมาย บันทึกทุกเรื่องราวทุกภาคเมืองไทยเรื่องราวดีๆที่เก็บไว้ อยู่ในกาลครั้งหนึ่ง
ภาคกลางมีเรื่องราวตั้งมากมายให้เราเรียนรู้และได้สัมผัส ความงดงาม ลพบุรีนั้นก็มีวังนารายณ์ให้เราได้ซึมซับ ความงามนั้น ทั้งพระปรางสามยอดที่งดงาม แวะชมชีวิตหมู่บ้านดินสอพอง เลี้ยวไปเมืองสุพรรณพื้นที่อู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญ โว้โว้โว้
กาลเวลานานเพียงไหน ภาพความทรงจำในวันนั้นยังไม่จางหายไป ประทับใจมากมาย บันทึกทุกเรื่องราวทุกภาคเมืองไทยเรื่องราวดีๆที่เก็บไว้ อยู่ในกาลครั้งหนึ่ง กาลครั้ง
ของดีๆทั่วไทยทุกภาคเรารวบรวมเก็บไว้ อยู่ในกาลครั้งหนึ่ง
สนับสนุนโดย กทปส
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมต้าประสินนะครับถ้าเกิดพูดถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์ประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมในหลายๆจังหวัดนะครับยังคงถูกอนุรักษ์แล้วก็เล่าสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นครับและสำหรับการเดินทางในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมครับไปสัมผัสกับความเป็นไทยแล้วก็ไปทำความรู้จักเมืองละโวกันให้มากขึ้นในกาลครั้งหนึ่งลพบุรีครับ
จังหวัดลพบุรีเคยเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณหลายสมัยครับ เดิมเรียกเมืองละโว นับตั้งแต่สมัยขอมเรืองอำนาจ มีหลักฐานที่สำคัญก็คือพระปรางสามยอด เป็นศิลปะเขมรสมัยบายน อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ครับ โดยลพบุรีเจริญรุ่งเรืองที่สุดในสมัยกรุงศรีอยุธยา เพราะสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้มีการสถาปนาลพบุรีเป็นราชธานีที่สอง โดยมีพระนารายณ์ราชนิเวศครับ หรือที่ชาวลพบุรีเรียกกันติดปากว่าวังนารายณ์เป็นที่ประทับออกว่าราชการ และต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง รวมถึงเป็นที่สวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ภายหลังครับได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์และที่นี่ยังเป็นสถานที่จัดงานใหญ่เป็นประจำทุกปีของจังหวัดลพบุรีนั่นก็คืองานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและวันนี้ครับผมจะพาไปเยี่ยมชมสถานที่จริงกันครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ชุดของผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับที่จะพาคุณผู้ชมนะครับไปสัมผัสบรรยากาศของชาวละโว้กันครับแล้วก็ไปรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชกันครับ แล้วตอนนี้ครับผมก็อยู่กับพี่ธวัฒน์นะครับที่จะเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเรานะครับสวัสดีครับพี่ธวัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับอยากให้พี่ธวัฒน์เนี่ยช่วยเล่าถึงประวัติความเป็นมาของวังแห่งนี้หน่อยได้ไหมครับ
ครับ เออถ้าย้อนไปสามร้อยกว่าปี
ครับ
หลักฐานตามประวัติศาสตร์เนี่ยระบุว่าสร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสองร้อยเก้า รูปแบบการสร้างพระราชวังเป็นรูปแบบผสมเป็นการผสมระหว่างศิลปะไทยกับศิลปะต่างชาตินั้นเราเดาได้เลยว่าในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์
อืม
เป็นยุคทองหลายๆด้าน โดยเฉพาะการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างชาติ
ครับ
นะครับที่เรายืนตรงนี้
ตรงนี้
ครับผมถือเป็นเขตพระราชฐานชั้นนอก ใกล้ๆกับตัวเราเนี่ยตรงนี้ครับ
ครับ
นี่คือพระคลังสินค้า
อืม
มีสิบสองห้องเรียกสิบสองท้องพระคลัง
ครับ
ไอ้การแต่งกายแบบนี้นะ ก่อนมีงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์
ครับ
วันที่สิบหกกุมภา
อืม
นะครับเพราะวันนั้นเป็นวันคล้ายวันพระสมภพองค์สมเด็จพระนารายณ์นะจุดประสงค์หลักคือการเชิดชูเกียรติสมเด็จพระนารายณ์
ครับ ครับผม
มีขบวนการแห่เรื่องประวัติศาสตร์
มีกิจกรรมมีการให้ความรู้กันมากมาย
ใช่ครับให้ความรู้นะครับในงานนี้เต็มไปด้วยความรู้
ครับ
นะครับคือมาที่นี่ได้ทั้งความรื่นเริง นะครับแล้วได้ความรู้ไปด้วยในยามปกติ ยามไม่มีงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์
ครับ
นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์เพราะมีการจัดนิทรรศการถาวร เล่าเรื่องความเป็นมาของเมืองลพบุรีตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงยุคปัจจุบัน
ใครมีโอกาสมาลพบุรีนะครับก็ลองแวะเวียนมาที่วังของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้นะ
นอกจากงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้วอีกหนึ่งประเพณีที่โด่งดังของชาวลพบุรีนั่นก็คือประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรที่วัดไลครับ
คุณผู้ชมครับมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาอย่างยาวนานนะครับว่าพระศรีอานเนี่ยในเมื่อที่ได้มาจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตนะครับท่านได้มาบวชเรียนอยู่ที่วัดไลแห่งนี้นะครับและหลังจากที่ท่านได้ดับขันแล้วก็กลับขึ้นสู่สวรรค์ครับชาวบ้านก็รู้สึกโศกเศร้าเสียใจเป็นอันมากครับก็เลยได้มีการสร้างรูปเหมือนขึ้นมาเพื่อกราบไหว้จนทุกวันนี้นะครับ และเพื่อเป็นการระลึกถึงพระศรีอานครับจึงได้มีประเพณีอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนั่นก็คือประเพณีชักพระศรีอานนั่นเองครับ
อีกสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาที่วัดไลนั่นก็คือพระวิหารครับ ตัวพระวิหารเป็นสถาปัตยกรรมแบบอยุธยาตอนต้น บริเวณด้านหน้าและด้านหลังมีภาพปูนปั้นเรื่องทศชาติและเรื่องปฐมสมโพธิซึ่งนับว่าเป็นภาพประติมากรรมฝาผนังขนาดใหญ่ที่มีความเก่าแก่และสำคัญชิ้นหนึ่งของชาติเลยล่ะครับ
กาลเวลานานๆเพียงไหน ภาพความทรงจำในวันนั้นยังไม่จางหายไป ประทับใจมากมาย
คุณผู้ชมครับที่ตรงนี้นะครับมีดินสีขาวอยู่เป็นจำนวนมากนะครับทำให้ชาวบ้านนั้นได้มีการนำเอาไปแปรรูปเป็นดินสอพองผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของที่นี่ครับโดยบ้านหินสองก้อนหมู่บ้านดินสอพองที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผลิตดินสอพองที่มีคุณภาพที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับนอกจากนี้ครับยังมีการเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ครับให้กับคนที่สนใจครับเข้ามาสัมผัสความมหัศจรรย์ของดินสอพองโดยมีเป้าหมายหลักครับเพื่อจะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นนี้เอาไว้อีกด้วยครับ
แล้ววันนี้ครับผมก็มีนัดกับป้าน้อยประธานกลุ่มพัฒนาดินสอพองจังหวัดลพบุรีผู้ซึ่งจะมาเป็นคุณครูสอนผมทำดินสอพองนั่นเองครับ
คือภูมิปัญญานี้มีมาตั้งแต่ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ลูกมีมานานแล้ว
ครับ
สี่ร้อย กว่าปี ตั้งแต่เริ่มแรกมาเลยก็จะมีคนที่ทำอยู่
ครับ
คือจะเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมอนุรักษ์ไว้ให้เด็กได้ศึกษาดูต่อๆไป อยากให้เด็กได้มาสืบสานอันนี้ภูมิปัญญาต่อยอดไปเรื่อยๆลูก
ครับ ใครอยากเรียนรู้ก็สามารถแวะเข้ามาที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ได้มาเจอป้าน้อยมาให้ป้าน้อยช่วยสอนทำได้ใช่ไหมครับ
สำหรับขั้นตอนการทำดินสอพองฟังดูไม่ยากแต่ต้องใช้เวลาความใส่ใจและความประณีตครับก่อนอื่นครับก็คือการแยกสิ่งสกปรกออกจากเนื้อดินจากนั้นครับก็สูบขึ้นมาผ่านตะแกรงลงไปในบ่อกรองพักดินไว้ในบ่อกรองจนดินตกตะกอนเป็นน้ำสีใสๆแล้วค่อยดูดน้ำสีใสข้างบนออกจนได้โคลนดินสอพองสีขาวเต็มบ่อแล้วก็ตัดมาหยอดในแม่พิมพ์แล้วเอาไปตากแห้งครับจะทำเป็นก้อนใหญ่ๆหรือว่าใส่แม่พิมพ์ดินดอกแล้วหยอดให้ได้เป็นรูปทรงคล้ายกับขนมอาลัวที่เราคุ้นตาก็ได้นะครับแต่ผมว่าอย่างหลังเนี่ยหยอดให้สวยแบบป้าน้อยท่าทางจะยากสำหรับผมแล้วล่ะครับ
ความหลากหลายของศิลปะแล้วก็วัฒนธรรมในแต่ละจังหวัดครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็ให้ติดตามกันอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับในครั้งต่อไปครับผมจะพาคุณผู้ชมไปกาลครั้งหนึ่งที่ไหนกันนั้นต้องติดตามกันให้ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวผมขอตัวไปหยอดพิมพ์ดินสอพองให้เสร็จก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับพระธาตุหริภุญชัยเนี่ยนะครับหลังจากที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วเนี่ย
ครับ
พระบรมสารีริกธาตุของพระองค์จะมาประดิษฐานอยู่ที่นี่
ผ้าทอเนี่ยของคนยองจริงๆ
ครับ
คือลักษณะของผ้าทอเนี่ยจะเป็นต่อตีนนะฮะ
อืม
แล้วก็ต่อเอว
Amarin Tiwi.